วิธีเช็คโมเดล iPhone อัปเดตปี 2020 นะครับ สวัสดีครับผมแอดมิน A จากเพจ iPhone iOS Thailand นะครับ หลายท่านคงเคยซื้อ iPhone มือ 2 นะครับ หรือซื้อ iPhone จากร้านนอกนะครับผม iPhone จากร้านนอกหรือ iPhone มือ 2 ก็มีที่มาจากหลายประเทศนะครับ มีทั้ง ZT ZA LL แล้วก็ TH นะครับ ซึ่งก็จะบอกว่า iPhone ที่กำลังจะซื้อมาจากประเทศไหนนะครับ เราสามารถเข้าไปเช็คโมเดลจากหน้าจอ iPhone ได้เลยนะครับ ซึ่งโมเดลแต่ละเครื่องก็จะแจ้งไว้ชัดเจนว่ามาจากประเทศไหนนะครับ แต่ในปัจจุบันมีโปรแกรมสามารถเข้าไปแก้ไขตัวโมเดลนะครับ ซึ่งผู้ขายหรือผู้นำเข้าก็จะนำเข้ามาแก้ไขเพื่อให้เป็นโมเดล TH ทุกเครื่องนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าการขายที่แจ้งว่าเครื่องนี้เป็นโมเดล TH หรือโมเดลไทยก็จะได้ราคานะครับเหมือนเป็นเครื่องไทยไม่ใช่เครื่อง refurbish ประมาณนี้นะครับเหตุผล ทีนี้มี iPhone จำนวนมากนะครับที่ขายตามออนไลน์นะครับหรือขายตามร้านทั่วๆไปนะครับ เป็น iPhone เรียกว่าบอร์ดถูกซ่อมมานะครับ แล้วก็มาประกอบใหม่ใช้จอเทียบใช้ body เทียบนะครับ ซึ่งคุณภาพก็อาจจะใช้งานได้ไม่นานนะครับ เราจะสามารถตรวจเช็คได้ยังไงว่าเครื่องที่เราจะซื้อจริงๆ แล้วเป็นเครื่องที่มาจากประเทศไหนนะครับ ผมจะมีวิธีนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โมเดลเครื่องนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็น TH นะครับผม เราจะใช้ IMEI นะครับของเครื่องเพื่อเข้าไปตรวจเช็คในเว็บไซต์นะครับ วิธีเข้าไปตรวจเช็คนะครับ เราต้องเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกชำระค่าเครดิตประมาณ 30-100 บาทนะครับ เพื่อเข้าเช็คว่าเครื่องนี้เป็นโมเดลของประเทศไหน ตอนนี้เราได้เลข IMEI แล้วนะครับ ในบรรทัดนี้เราจะเข้าเช็คกันนะครับ เว็บไซต์ที่เราใช้ตรวจเช็คนะครับ เป็นเว็บ GSM Server นะครับผม หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บแล้วนะครับ จะมีเมนูด้านซ้ายนะครับ ให้คลิกเลยแล้วเข้าไปที่ IMEI Service นะครับ แล้วเราจะเลื่อนไปที่เช็คสถานะโมเดลนะครับ แล้วก็จะใส่ IMEI ตรงนี้นะ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เราจะเข้าเช็คที่เมนูด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ IMEI Service ครับบรรทัดที่ 2 นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าอยู่ระหว่างการขอนะครับ ยังต้องรอสักครู่นะครับ แล้วก็ ลอง refresh เช็คดูนะครับ ยังไม่มานะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกไปที่ Available นะครับ เห็นไหมครับว่ามาแล้วนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับว่า จริงๆ เครื่องนี้จะต้องเป็นโมเดล LL นะครับ เพราะแจ้งว่าเป็นเครื่องที่มาจากอเมริกานะครับ เห็นชัดไหมครับ โอเค นะฮะ ให้ดูอีกครั้งนะครับผม IMEI ของเครื่องนี้นะครับ ตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะให้ดู 3 ตัวสุดท้ายก็คือ 056 นะครับ กับตัวนี้คือ 056 ตรงกันนะครับ เรานำเข้ามาเช็คในเว็บไซต์นะครับ เลื่อนขึ้นมาดูนะครับ ความจุของเครื่องนี้คือ 128 จิกที่เราเห็นนะครับ ความจุเดิมๆของเครื่องคือ 16 จิกนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่าเครื่องนี้ผมเพิ่มความจุเป็น 128 นะครับ แล้วก็ในส่วนของโมเดลนะครับ โมเดลตัวนี้เป็น TH เห็นไหมฮะ ผมได้ทำการเปลี่ยนโมเดลเป็น TH แต่ว่าเดิมๆของเครื่องนี้ที่เราเช็คจากเว็บไซต์มาจาก USA นะครับ ก็คือจะต้องเป็นโมเดล LL นั่นเองนะครับผม นี่คือวิธีการเข้าเช็คนะครับ เว็บที่ใช้เช็คโมเดลนะครับ แจ้งอีกครั้งว่าเป็นเว็บไซต์ GSM Server นะครับ ก็เข้าไปสมัครแล้วก็ชำระค่าเครดิตนะครับ แล้วก็เข้าไปตรวจเช็คได้เลยเหมือนที่เราสาธิตให้ดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการซื้อเครื่องมือ2นะครับ เครื่องใหม่ก็เช่นกันนะครับ สามารถตรวจเช็คได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ